สวัสดีค่ะ ช่อง Mom Channel นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะจิ้งหรีด ที่เพิ่งแตกตัวออกจากไข่นะคะ อันนี้เราก็จะอนุบาลจิ้งหรีดน้อยกันนะคะ ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงเราจะพ่นน้ำให้จิ้งหรีดนะคะ เพราะว่าจิ้งหรีดวัยนี้จะหากินยังไม่เป็นนะคะ เราก็จะพ่นน้ำรอบๆบ่อให้ทั่วๆบ่อนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมง พ่นครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถาดอาหารนะคะ เราก็จะวางทั่วๆนะคะ โรยอาหารบางๆค่ะ ทีละนิด หมดแล้วค่อยเติมค่ะ จะ โรยน้อยมากอะค่ะ อันนี้นะคะ จิ้งหรีดน้อยที่ว่าเพิ่งแตกตัว บ่อนี้เราจะใส่ไปทั้งหมด สิบขันนะคะ สิบถาด มีประมาณสิบถาดได้ เดี๋ยวพอเริ่มโตเราก็จะแยกบ่อนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่รวมกันไว้ก่อนนะคะ อนุบาลในบ่อเดียวกันนะคะ อันนี้ภายใน บ่อก็จะ วางเหมือนขั้นบันไดให้ปีน เข้ามากินอาหาร ถาดน้ำก็คือ ถาดไข่เนี่ยค่ะ เราก็จะพรมน้ำให้เขาเข้ามากินน้ำในนี้ด้วย นะคะ ช่วงนี้นะคะก็คือต้องดูแลกันนิดหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าถ้าการตายในตอนเล็กเนี่ยก็คือจิ้งหรีดขาดน้ำ เราก็ต้อง ช่วยพรมน้ำฉีดน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็บ่อข้างๆเนี้ย เราจะเลี้ยงประมาณห้าถาดนะคะ ส่วนบ่อนี้เดี๋ยวเราจะแยกเป็นอีกบ่อหนึ่ง นะคะ การหนาแน่นก็เลยหนาแน่นนิดนึงอะค่ะ แล้วก็จิ้งหรีด ไซส์นี้จะกินน้อยนะคะ เราค่อยๆเติมเอาอาหาร แล้วก็ฉีดพ่นน้ำนี่คือเราอย่าโดน อาหารนะคะ เพราะว่าอาหารจะเปียกน้ำไม่ได้ จะชื้นขึ้นราได้นะคะ ก็ถ้าจิ้งหรีดกินอาหารที่ขึ้นราก็คือ เขาก็ จะไม่แข็งแรงอะค่ะ การอนุบาลจิ้งหรีดก็คือช่วงนี้จะกินไม่เปลือง เราก็จะดูแลเขาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยังไงใครมีแนวทางดีๆก็แนะนำเราได้นะคะ เราก็จะลงคลิปเป็นแนวทาง ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ สำหรับจิ้งหรีดสองบ่อนี้ก่อนนะคะ ยังไงเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ